เกรซ กาญจน์เกล้า ทิ้งงานทิ้งเงินเรียนหมอสอบผ่านแล้วไม่คิดว่าจะทำได้ นักแสดงสาวอารมณ์ดีเกรซ กาญจน์เกล้าได้สร้างความฮือฮาให้กับวงการบันเทิงอีกครั้งเมื่อเธอตัดสินใจทิ้งงานทิ้งเงินทิ้งโอกาสหลายอย่างเพื่อทุ่มเทเวลาให้กับการเรียนด้าน Anti-Aging ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพด้วยความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าเธอตั้งใจเรียนอย่างหนักและวันนี้ความพยายามของเธอก็ได้รับผลตอบแทนอย่างงดงามเกรซ กาญจน์เกล้าสอบผ่านทุกวิชาในหลักสูตร Anti-Aging เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ความสำเร็จที่ไม่คาดคิดเกรซ กาญจน์เกล้าได้เผยความรู้สึกผ่านข้อความบนโซเชียลมีเดียว่าร้องออกมาให้โลกรู้จ้าไม่ต้องเก็บไว้ให้รางวัลกับความตั้งใจที่เราทุ่มเทมันอาจเป็นเรื่องเล็กสำหรับใครแต่มันเป็นความภูมิใจของคนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองแบบสุดโต่งได้เธอเล่าถึงการเรียนรู้ด้าน Anti-Aging ว่าฉันกำลังเรียนหมออยู่และกูนั่งเรียนกับหมอจริงๆค่าหลายเดือนที่ผ่านมาการเรียนและสอบ Anti-Aging นี้มันแลกมาด้วยอะไรหลายอย่างฉันทิ้งงานเงินคนรอบข้างอิสระและโอกาสไปไม่น้อยเลย เพราะสิ่งที่เราทุกคนมีเท่ากันคือเวลาในเมื่อมันคืออะไรที่เรารักและอยากจะทำมาตลอดเหลือแค่รอเวลาแต่คนเรามันไม่มีคำว่าพร้อมหรอกฉันจึงตัดสินใจลุยทั้งที่ยังแบกอะไรเยอะแยะล้านโปรเจกต์และทั้งๆที่ความรู้พื้นฐานวิทย์ฉันมันเป็นศูนย์ ความท้าทายที่ต้องฝ่าฟันเกรซ กาญจน์เกล้ายอมรับว่าการเรียนด้าน Anti-Aging นั้นยากมากพอมาเริ่มเรียนจริงน้ำตาไหลเลย มันยากมากกเรียนลึกมากและเยอะมากแบบมากๆๆแบบที่หมอยังบอกว่ายากแล้วกูล่ะเธอเผชิญกับความกังวลว่าจะทำไม่สำเร็จตอนนั้นฉันเริ่มกลัวว่าตัวเองจะทำไม่สำเร็จ คิดวนหลายรอบว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ แต่วันนี้ผลของมันคือฉันทำได้และเอาชนะความกลัวในใจตัวเองได้แล้ว เลยอยากเป็นกำลังใจให้ใครก็ตามที่กำลังสู้อยู่หรือกำลังลังเลว่าเราจะไปทางไหนเลือกขปักธงให้ชัดเจนแล้วลุยไปให้สุดเอาให้ม้วนเดียวจบไม่มีการกระทำใดที่เราทุ่มเททำลงไปแล้วเสียเปล่าจริงๆนะ มุมมองของชาวเน็ต ความสำเร็จของเกรซ กาญจน์เกล้าได้รับการชื่นชมจากชาวเน็ตเป็นอย่างมากหลายคนยกย่องความกล้าหาญและความมุ่งมั่นของเธอบางคนมองว่าการเรียนรู้ด้าน Anti-Aging นั้นเป็นการลงทุนในตัวเองที่คุ้มค่าบางคนมองว่าการทิ้งงานทิ้งเงินเพื่อเรียนรู้สิ่งที่ตัวเองรักเป็นตัวอย่างของการใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย สรุปเกรซ กาญจน์เกล้าเป็นตัวอย่างของคนที่กล้าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อไปสู่สิ่งที่ตัวเองรักและต้องการ เธอทิ้งความสะดวกสบายและความมั่นคงเพื่อก้าวไปสู่ความฝันของตัวเองและความพยายามของเธอก็ได้รับผลตอบแทนอย่างงดงามความสำเร็จของเธอเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนที่กำลังมองหาหนทางที่จะก้าวไปสู่ความฝันของตัวเอง